ร่างพรบนิรโทษกรรมกำลังจะขับเคลื่อนในสภาหลังจากคณะกรรมาธิการที่ทำการศึกษาเนี่ยได้ข้อสรุปกันโยน112ความผิด112ให้สภาไปโหวตกันเลย
ครับ กรรมาธิการ แต่ที่ดีเบตกันนานก่อนนั้นนี่คือแล้วคดี112ล่ะ จะมีบรรจุเป็นนิรโทษกรรมได้หรือไม่
ประเทศเราเนี่ยมีการออกพระราชบัญญัติหรือกฎหมายนิรโทษกรรมนี้ด้วยกันทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิด23 ฉบับเป็นการออกในรูปแบบพระราชบัญญัติเนี่ยเยอะที่สุดมีการออกเป็นพระราชกำหนด4
เยอะครับ
ฉบับมาตรา112ที่ลุ้นกันอยู่ตอนนี้ที่จะไปถกเถียงกันในสภานั้นนะครับ
ครับ
เขามีการถกเถียงกันขนาดที่ฝ่ายที่บอกว่า ไม่ยอมนะ ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยบางคนบอกว่าอ้าวผมถามคุณสิ ที่คุณบอกคุณจะละเว้น112เนี่ย
ครับ
เกิดละเว้นไปแล้วไปทำซ้ำอ่ะผมฟังแล้วฟังกรรมาธิการนะในกรรมาธิการมีทั้งก้าวไกลมีทั้งแทบทุกพรรคการเมืองนะ
อย่าง
บอกได้เลย112อ่ะฝ่าด่านยากในที่สุด คณะที่ทำการศึกษาว่าด้วยเรื่องของนิรโทษกรรม
ครับ
ก็บรรจุเรื่องนี้ส่งไปถึงมือสภาร่างพรบนิรโทษกรรมกำลังจะขับเคลื่อนในสภาหลังจากคณะกรรมาธิการที่ทำการศึกษาเนี่ยได้ข้อสรุปกัน
ครับ กรรมาธิการ
โยน112ความผิด112ให้สภาไปโหวตกันเลย
เพราะก็ดูตอนนั้นก็บอกว่า ตอนแรกคือถ้าสรุปในขั้นกรรมาธิการเนี่ยไม่ได้ออกแน่
ลบกันแน่
คือล่มแน่นอนนิรโทษกรรมนี่คือล่มแน่นอนก็อย่างที่บอกครับก็คือว่า เขาจะดูคดีนะที่เกี่ยวข้องผลกระทบการเมืองที่ร้ายแรงใช่ไหม ตั้งแต่ปี 2548 48 จนถึงปัจจุบันและในนั้นเกี่ยวข้องคดีการเมือง
นับ
คดีทางการเมืองไม่เป็นไร ทุกพรรคที่อยู่เป็นร่วมกันมาธิการเห็นพ้องต้องกัน แต่ที่ดีเบตกันนานก่อนนั้นนี่คือแล้วคดี112ล่ะ จะมีบรรจุเป็นนิรโทษกรรมได้หรือไม่ตอนแรกก็รุ่นแบบขาวกับดำได้กับไม่ได้ได้กับไม่ได้แบบนี้
มันมีที่เถียงกันมากที่สุดคือ1มาตรา110กับ 112ว่าจะเอากันยังไงประเทศไทย
112 ใช่
ผมจะไปทำการศึกษามาอย่างดีเลยเหมือนกัน ไม่ได้เป็นกรรมาธิการนะแต่ไปทำการศึกษาประเทศเราเนี่ยมีการออกพระราชบัญญัติหรือกฎหมายนิรโทษกรรมนี้ด้วยกันทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิด23 ฉบับ
โอ้ออกเยอะเยอะออกเยอะครับ
เป็นการออกในรูปแบบพระราชบัญญัติเนี่ยเยอะที่สุดมีการออกเป็นพระราชกำหนด4 ฉบับ
ก็ส่วนใหญ่เป็นพระราชบัญญัติ
ออกทั้งในรูปแบบ พูดง่ายคือยกเว้นความผิดให้ผู้ที่ชุมนุม นะ ยกเว้นความผิดให้ผู้ที่แสดงออกทางการเมือง
ใช่
ยกเว้นความผิดให้กลุ่มคนที่มีความคิดเห็นแตกต่าง
ครับ
ในรูปแบบเหล่านี้
66/23นี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่เลยใช่ไหม
ออกประกาศนายกรัฐมนตรีนั้นคือชุดใหญ่เลยเป็นการร่วมพัฒนาชาติไทยสลายความเห็นต่างมาร่วมกันแก้ปัญหาประเทศ
อันนั้นใหญ่เลยนะ ชุดใหญ่เลย ใช่
ด้วยสมองและสองมือ
นะ
พอตอนนี้กรรมาธิการยกร่างพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเอาด้วย
เห็นด้วยหมด
นิรโทษกรรมตั้งแต่พี่วีบอกว่าปี
48เขาจะเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี
48 ยาวมานี่หมดเลย
คือเขาดูที่ทำไมจับ48คือเขาดูตั้งแต่เหตุการณ์การเมืองการชุมนุมดูจากการชุมนุมเพราะการรัฐประหารปี49เนี่ย
ครับ
มันเริ่มกลุ่นตั้งแต่ปี48แล้วมีหลายๆครั้ง48 51 52หรือว่าทะลุแก๊สอะไรต่างๆที่มีการเคลื่อนไหวมา
ในส่วนของตัวความผิดอื่นๆนะครับ
ครับ
คนอันนี้ผมว่าเขาชาญฉลาดเหมือนกันคือในกรณีของการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยมันมีสองรูปแบบหนึ่งแสดงออกความรุนแรงทางความเห็นว่าไปแต่กรณีที่ทำร้ายร่างกายเข้าข่ายประทุษร้ายเนี่ยเขาไม่เอาเลยนะ
ครับ ไอ้นั้นไม่ได้ ไอ้นั้นจบเลยอาญาต่างๆจบเลยและอะไรที่ เขียนนะ มีการแถลงด้วยบอกชัดเจนของบทสรุปของการมาธิการคือ ที่เกี่ยวข้องการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ไม่เข้าเงื่อนไขครับ
ไม่เข้าเงื่อนไข
เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงไม่เข้าเงื่อนไข
พี่วี ไม่เข้าเงื่อนไขอีกตัวคือที่บอกประทุษร้ายคุณจำได้ไหม
ก็นั่นแหละ
สมัยเสื้อเหลือง ยิงกันระเบิดเถิดเทิง
ครับ
จำได้ไหม
ใช่ใช่
แข้งขา
บาดเจ็บ
บางคนบาดเจ็บสาหัส กรณีของกลุ่มเสื้อแดงก็เช่นเดียวกันกรณีที่เกิดการประทุษร้ายหมายถึงชีวิต ไม่นิรโทษกรรม
ครับ
คราวนี้พอโยนทุกอย่างไปที่สภา สนุก
<laughs> ตอนนี้ก็คือมาตรา110ใช่ไหมกับอาญามาตรา112เนี่ย
110 กันหนึ่ง ครับ
สรุปว่าการมาธิการให้ ส่งไป3ทางเลือกให้สภาเป็นผู้พิจารณานะ อันแรกเลยเนี่ยนิรโทษกรรมอย่างไม่มีเงื่อนไขเลย112ได้อย่างไม่มีเงื่อนไข
เอาไปเลยถ้าสภาโหวตผ่านนะ
ใช่
Parliament ที่ถกแถลงกันของปัญญาชน จะได้ถกแถลงกันตรงนั้นถ้าผ่านโหวตผ่านเข้า เอาสอง
อันที่สองคือมีเงื่อนไขหน่อย
นิรโทษกรรมแบบมีเงื่อนไข สาม
ก็ต้องดูวางกรอบไปด้วยว่ามีระยะเวลาอีก
สาม
ก็นี่ไงวางกรอบไปจะมีระยะเวลา ใช่ไหม
ในมาตรา112ที่ลุ้นกันอยู่ตอนนี้ที่จะไปถกเถียงกันในสภานั้นนะครับ
ครับ
เขามีการถกเถียงกันขนาดที่ฝ่ายที่บอกว่า ไม่ยอมนะ ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยบางคนบอกว่าอ้าวผมถามคุณสิ ที่คุณบอกคุณจะละเว้น112เนี่ย
ครับ
เกิดละเว้นไปแล้วไปทำซ้ำอ่ะ
ก็ถ้าผิดเงื่อนไขไงก็อาจจะตั้งเงื่อนไขซึ่งการนี้ต้องบอกว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยมีกฎหมายเสร็จต้องมีคณะกรรมการนะ จากตัวแทนต่างๆที่เขา ในร่างกฎหมายว่าใครมีกรรมการเสร็จแล้วเนี่ยถ้ากรณีของสมมติว่า112เนี่ยสภาใหญ่เนี่ยบอกว่า เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรม112อย่างมีเงื่อนไขเนี่ยเขาจะเขียนเป็นเงื่อนไขมา
เขียนไว้
เขียนไว้ดิถ้าคุณละเมิดเมื่อไหร่ก็เหมือนถอนประกันน่ะ
อ้าว คราวนี้ผมก็ฟังแล้วผมก็เขาก็มีเหตุผลเหมือนกัน
ครับ
เขาบอกว่าเอ้าแล้วถ้ากระทำซ้ำอ่ะทำยังไง
โอ้ทำซ้ำนี่จบเลย
ฝ่ายที่บอกว่านิรโทษกรรมก็บอกว่าก็เชิญเขามาชี้แจงไง พูดง่ายๆเชิญเขามาชี้แจงถึงมูลเหตุแห่งการจูงใจทำซ้ำอีกทีหนึ่ง
<laughs> ทำซ้ำ
<laughs> สามซ้ำแล้วนะทีเนี้ย
ทำซ้ำเลย โอ้
จะควบคุมกันยังไงอ่ะ
ใช่ไหม
ถ้ามาชี้แจงมูลเหตุโน่นนี่นั่นต่อกันมาที่คณะกรรมการที่ถูกตั้งขึ้นมาตามกฎหมาย
ครับ
แสดงว่าในพฤติกรรมนั้นกระทำซ้ำ3 ครั้ง ครั้งแรกถูกนิรโทษกรรมครั้งที่ 2แสดงความเห็นครั้งที่3ไปชี้แจงอีก
ก็ต้องเขียน นะ
อันนี้มันก็จะยิ่งคล้ายๆกับว่ายิ่งกระหน่ำซ้ำเติมเข้าไปอีก
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เชื่อว่าออกทางปลองดองปฏิบัตินอมเนี่ยก็มีเป็นไปได้นะที่กฎหมายจะผ่าน
ผมฟังแล้วฟังกันมาธิการนะในการมาธิการมีทั้งก้าวไกลมีทั้งแทบทุกพรรคการเมืองนะ
อย่าง
บอกได้เลย112อ่ะฝ่าด่านยาก
ยากใช่ไหม
ยากมาก
เพราะมีหลายพรรคบอกว่าอะไรที่เขียน112จะไม่ให้เลยก็มีนะไม่คือไม่ได้ถามว่ามีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขนะ
เอาแค่เริ่มต้นก่อนเข้าไปสู่สภาปั้งเดียวเข้าข่ายซอกหล่อนบ่อนทำลายเปล่า
<laughs> ใช่ โดนอีก
เห็นไหมล่ะ เดินยากแต่ก้าวไกลยังกำลังเดินอยู่ครับก้าวไกลบอกว่าอย่างน้อยการผลักเข้าไปที่สภาและสภาเนี่ยถกแถลงกันเนี่ย
ครับ
จะเป็นการเปิดเวทีแห่งปัญญาเอาความคิดมาถกเถียงกัน ว่าแล้วไอ้คนที่
ครับ
แค่ถูกกล่าวหาว่า112และเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่แค่ตรวจสอบสำนวนแล้วส่งอัยการก็มีหน้าที่ฟ้องตามนั้นเนี่ยมันจะทำยังไงบางคนแค่ถูกกล่าวหาทางคอมพิวเตอร์
ครับ
บางคนแค่ กดไลค์
เนี่ย
กดแชร์
ใช่
อย่างเงี้ยถือว่าความผิดเนี่ยต้องเป็นความผิดแบบนี้หรือไม่
แสดงว่าเขาอาจจะต้องไปดูอะไรเงื่อนไขหรือว่าไปดูนิยามที่ละเอียดมากขึ้นว่าระดับความรุนแรงแบบไหนที่คิดว่าเข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์
ใช่
ตั้งอยู่
วัดใจกันที่สภา
ซึ่ง สภาใหญ่ไม่ใช่กรรมาธิการและส่งมาที่สภาใหญ่เลย
แล้วเป็นสภาที่พูดง่ายๆหลังจากนี้พอเข้าสู่สภา พิจารณากันในชั้นกรรมาธิการหรือว่าในสภาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ก้าวไกลอ่อนแรงด้วย
ช่วงนั้นเหรอ ผมแบบนั้นเลยเหรอ
ก็นี่ไงชะตากรรมก้าวไกลเดือนไหนเนี่ย
สิงหานี่ไง
สิงหาเห็นไหม
7 วันที่7
วันที่7 สิงหา
ครับ
ก้าวไกลอ่อนแรงพอดี คุณแล้วคุณคิดว่ามาตรา112ที่จะถูกดันเข้าไปให้อยู่ในกฎหมายที่นิรโทษกรรมอ่ะ
ก็น้อยลง
มันจะมีโอกาสแค่ไหนอ่ะ
เพราะฉะนั้นดูจากบริบทของหลายๆพรรคการเมืองที่ออกแสดงความเห็นก่อนหน้านี้และบริบท ทางการเมืองของพรรคก้าวไกลด้วยเนี่ยสุดท้ายนิรโทษกรรมอาจจะไม่มี112แต่เขาถามว่าเอาแล้ว นี่คดีของบางคนเนี่ยคดีของคุณทักษิณ112นะ เอา
ก็ว่ากัน
ว่ากัน
ผมว่าถ้าไม่นิรโทษกรรมคุณทักษิณก็เข้าไปสู่กระบวนการตรงนั้นที่ต้องสู้กันตรงนั้น
ของทางอาญา
ก็ต้องไปว่ากันว่าสำนวนมันเป็นยังไง
ครับ
นะแต่ผมเคยบอกตั้งแต่ต้นในรายการเราเนี่ยบอกคดี112นะ ทุกคดีถ้าตำรวจสั่งฟ้องเมื่อไหร่ 100% เลยอัยการสั่งฟ้องตามไม่มีทางที่อัยการจะไม่ฟ้อง
สังคมตาม แต่ส่วนที่นักวิชาการแล้วก็ฝั่งก้าวไกลแล้วก็ฝั่งที่เคลื่อนไหวพยายามบอกว่าที่ผ่านมาในหลายยุคเนี่ย
เห็นนะ
นักการเมืองเนี่ยใช้เรื่อง112เป็นเครื่องมือทางการเมือง
เครื่องมือในการกลั่นแกล้งกัน
ทั้งที่เป็นเรื่องของกฎหมายอาญาแต่ใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอันนี้มีข้อมูลบางส่วนด้วยนะคือมีด้วยมีความเป็นจริงได้ด้วยนะ
มีความเป็นจริง
ใช่
ในบางส่วน
ซึ่งต้องแยกแยะซึ่งเป็นหน้าที่ว่าคณะกรรมการต้องแยกแยะว่าอะไรเข้าเงื่อนไขแบบไหน
ใช่เราต้องการให้การปกครองของประเทศเราเป็นเช่นไร
โอ้นี่
เราต้องการให้การเมืองของประเทศเราเป็นเช่นไร
ครับ
เราต้องการสังคมให้มันเป็นแบบไหนพวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมดีไซน์กันทุกคน
ถ้าออกแบบนี้พี่โอออกแบบไม่ต้องบอกว่า112แต่ว่าร่างกฎหมายผ่านแล้วก็ให้สิทธิกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยซึ่งถ้าดูจากโครงสร้างกฎหมายมาจากผู้ทรงคุณวุฒิในหลาย
มาจากประชาชนด้วย
ประชาชนด้วยเนี่ยให้เขากำหนดเองไหม ให้เขาเป็นคนว่าไว้ สภาไม่ต้องบอกว่า เกี่ยวข้อง112ไหมเขียนให้กว้างมาเลยให้สิทธิอำนาจของกรรมการ
พี่วีประตูนี้ปิดฉากนับตั้งแต่การแสดงจุดยืน
เนาะ ปิดเลยไม่ได้เหรอ
ของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ไม่เขียนว่า112สิ
จุดยืนของพรรค
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ประชาธิปัตย์ด้วยไหม
คุณเห็นจุดยืนประชาธิปัตย์
นะ
จุดยืนของ พรรค พลังประชารัฐผมจะเรียกพรรคป่าลอยต่อ <laughs> มันจุดยืนชัดเจนปิดประตู112เพราะฉะนั้นคุณจะเขียนไว้ทำไมอ่ะ
เรียกไปเถอะ ใช่ไหม ไม่พยายามบอกให้เขียนว่าไม่เขียนว่าเรื่อง112เขียนว่าคดีต่างๆที่เข้าเกณฑ์ให้เป็นสิทธิอำนาจของคณะกรรมการพิจารณา
ไม่ได้เปิดปลายกว้าง
ไปกว้างอีก
ปลายเปิดอย่างเงี้ยปลายเปิด
กฎหมายความ
กฎหมายความอำนาจจะไปอยู่ที่คณะกรรมการและคณะกรรมการเนี่ยมันใหญ่กว่ากฎหมายอีกละทีเนี้ย
ใหญ่ <laughs> นี่คือกฎหมายที่คิดว่าเป็นอีกหนึ่งกฎหมายสำคัญที่กำลังรอความชัดเจนว่าบทสรุปจะเป็นยังไงนะนอกจากเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยกฎหมายว่าด้วยนิรโทษกรรมนี้เป็นกฎหมายสำคัญของรัฐบาลชุดนี้ที่ต้องว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะกลับเคลื่อนรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ